สวัสดีครับ วันนี้สองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำพริกกะปิสูตรเด็ดครับ พร้อมปลาทู และผองเพื่อนผัก 3 ประเภททั้งทอด ผักสด และผักต้มราดน้ำกะทิครับ ลงมือกันเลยครับ หั่นมะเขือยาวให้ได้ขนาด ล้างแช่น้ำเกลือ แล้วนำมาชุบแป้งทอดกรอบ ชุบไข่แล้วทอดครับ จะได้มะเขือยาวที่สวยงามกรอบ เสร็จแล้วก็พักไว้ครับ ต่อไปเราก็มาทำชะอมชุบไข่กันครับ เด็ดชะอม ตีไข่ แล้วนำไปคลุกเคล้าผสมกันครับ ทอดด้วยไฟปานกลางนะครับ จะได้ชะอมที่เหลืองสวยงาม เสร็จแล้วเราก็พักไว้อีกเหมือนกันครับ ต่อไปเราก็มาทำน้ำพริกกันครับ ใส่พริกแดงจินดาครับ ตำพอประมาณครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ ตำพอแหลกครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ตำกระเทียมครับ เสร็จแล้วก็ใส่กะปิที่เราเผาเตรียมไว้ลงไปครับ กะปิเผาก็จะได้เรื่องความหอมและความถูกสุขลักษณะนะครับ ตำให้เข้ากันกับพริกกระเทียมที่เราใส่ไปก่อนหน้าครับ เสร็จแล้วเติมกุ้งแห้งปั่นครับ เนื้อกุ้งช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เติมน้ำมะนาว น้ำปลา คนให้เข้ากันครับ เติมน้ำซุป ถ้าไม่มีก็เป็นน้ำอุ่นธรรมดาก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะครับ พักไว้เตรียมตกแต่งความสวยงาม เตรียมมะเขือพวงครับ พอประมาณใส่ลงไปในครกครับ บุบให้พอแตก แล้วใส่ลงไปครับ เติมพริกขี้หนูสวนลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาเตรียมทำผักลวกครับ ตั้งน้ำใส่เกลือ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ผักลงไปครับ เริ่มจากผักที่สุกยาก เช่นแครอท ถั่วฝักยาว ถั่วพู เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำเย็นครับ จะได้คงสีสันสวยงามของผักไว้ครับ ทำไปจนครบผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ ลวกผักจนเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมกะทิครับ หัวกะทิครึ่งถ้วย ผสมกับแป้งข้าวโพดครับ ตั้งไฟ คนให้เข้ากันครับ ให้แป้งละลาย เคี่ยวจนข้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาราดบนผักต้มของเรานะครับ ผักต้มราดกะทิเป็นการทานแบบโบราณครับ สวยงามน่ารับประทานนะครับ น้ำพริกกะปิและผองเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ